ตลาดหมีแบบนี้มันคือช่วงเก็บของเพราะฉะนั้นวันนี้โบจะนำเงิน หนึ่งแสน บาทไปดอยเหรียญให้เพื่อนๆดูแล้วเหรียญนั้นคืออะไรทำไมโบถึงเลือกเหรียญนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกับเจ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูโบดอยเหรียญกันนะครับซึ่งเหรียญที่โบจะซื้อเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าสตาร์กนี่แน่นอนนะฮะถึงแม้มันจะซิ่งเหมือนคริปโตแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่ามันคือหุ้นในตลาดเซ็ตร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแทนที่โบจะเอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปลงทุนแบบยั่งยืนเนี่ยวันนี้โบขอเอาเงิน หนึ่งแสน บาทมาดอยคริปโตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและถึงแม้ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังกับการลงทุนด้วยนะฮะดูคลิปโบเพื่อเป็นความรู้เอาฮาก็ได้นะฮะไม่ต้องไปซื้อตามนะครับขอเตือนไว้ก่อนนะฮะงั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเพื่อนเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโดยเหรียญที่โบจะเลือกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหรียญใหญ่ไม่ใช่เหรียญที่ทำประโยชน์อะไรมากมายไม่ใช่เหรียญหมาด้วยนะฮะแต่เป็นเหรียญมีมนั่นเองนะครับทำไมโบถึงเลือกเหรียญมีมก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องเข้ามาดูประวัติราคาของเหรียญมีมนะฮะโดยวันนี้ตัวที่โบเลือกมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือเจ้าเหรียญ Dogecoin นั่นเองนะครับแต่โบไม่ได้จะซื้อ Dogecoin นะแต่โบกำลังพูดถึง segment meme token นั่นเองนะครับซึ่ง Dogecoin เนี่ยก่อนช่วง bull run ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนี่ยราคามันเคยอยู่ต่ำมากๆนั่นเองนะครับซึ่งพอ bull run แล้วราคามันพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาในหลัก สามร้อย เท่ากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้าให้เราย้อนกลับไปดูในช่วงตลาดหมีเนี่ยราคาน้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับและพอตลาดมันขาขึ้นเนี่ยโอ้โหมันขึ้นแบบโอ้ร้องขอชีวิตนะฮะขึ้นไปที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับหรือราวๆประมาณเกือบ สามร้อย เท่ากันเลยทีเดียวนะฮะโบเลยมองว่าตัวเหรียญพวกนี้สำหรับโบเองมันเป็นเหรียญที่มี risk reward ที่สูงมากนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยคือมันเป็นการเทรดลมเทรดขี้ฮะแบบว่ามันจะหายไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีเทคนิคการวัดมูลค่าของมันนั่นแหละอยู่ที่คุณจะให้ค่ากับเทคนิคพวกนั้นหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเจ้าเหรียญ Doge เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากเจ้าน้องหมาคาโบสุนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะคุ้นรูปตัวนี้ฝั่งซ้ายหรือว่ารูปไอคอนที่โบใช้อยู่นั่นเองนะครับและณปัจจุบันเนี่ยเจ้าคาโบสุเนี่ยก็อายุประมาณ สิบเจ็ด ปีและ สิบเจ็ด ขวบแล้วนะฮะน้องก็ตาบอดและสำหรับสุนัขนะครับน้องถือว่าอายุยืนมากๆเลยซึ่งอายุของสุนัขเนี่ยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีเนาะอันนี้มาถึง สิบเจ็ด ปีได้เนี่ยน้องก็เรียกได้ว่าถูกเลี้ยงดูมาดีมากๆนั่นเองนะครับแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าวันหนึ่งน้องก็คงจะไปดาวหมา <laughs> เศร้าเลยใช่ไหมฮะซึ่งส่วนตัวเองโบมองว่าการที่น้องไปดาวหมาเนี่ยอาจจะเป็นการ trigger หรือจุดประกาย meme season หรือว่าเป็นการดันราคาเหรียญมีมขึ้นไปนั่นเองนะครับโบเลยมามองหาเหรียญมีมที่มีความน่าสนใจนอกเหนือจากเหรียญโดชนั่นเองทำไมโบถึงต้องมองหางั้นเพราะว่าไหนๆโบก็เสี่ยงแล้วเอาเงิน หนึ่งแสน บาทมาเสี่ยงแล้วก็อยากจะเสี่ยงกับอะไรที่มันมีโอกาสเติบโตแบบพุ่งกระฉูดไปเลยหรือว่ามันหายไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดโบซื้อเหรียญโดชเนี่ยณปัจจุบันมูลค่าตลาดของเหรียญโดชเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับถ้าหากว่าเรามาดูในช่วง bull run เนี่ยมันขึ้นไปสูงถึงประมาณ แปด หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์เลยนะ เรียกได้ว่าตอนนี้หล่นลงมาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ในวันก่อน bull run นะฮะ ในช่วงก่อนที่มันจะเป็นตลาดขาขึ้นเนี่ย ในช่วงตลาดหมีแบบตอนนี้เนี่ย มูลค่าตลาดของเหรียญ Doge ตอนโน้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ แต่หลังจากนั้นมันก็ดีดขึ้นมาแบบรุนแรงเลย แม้แต่อีลอน มัสก์เองเนี่ยก็ทวีตถึงเห็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โบจะเอาเงิน หนึ่งแสน บาทของโบเนี่ยมาซื้อเหรียญที่มีความคล้ายคลึงกับ Dogecoin แต่ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความแตกต่างอยู่ เหรียญนั้นที่โบเลือกเนี่ย <laughs> มันคือเหรียญ Pepe นั่นเองนะฮะ ซึ่งสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเหรียญ Pepe อยู่แล้วหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะเคยได้ยินมันผ่านเนี่ย สาเหตุที่โบเลือกเหรียญ Pepe เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน culture ที่อยู่มานานพอๆกับ Dogecoin ตัวเหรียญเองเนี่ยมีมูลค่าตลาดที่ต่ำกว่า Doge มากๆ ซึ่งถ้าเรามาดูในแง่ของ Market Cap เองเนี่ย Market Cap ของเจ้าเหรียญกบตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เพิ่งขึ้นมาเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนเลย ก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ แปลว่ามันก็ขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในระยะเวลาไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ หลายคนดูแล้วคงงง เอ้าทำไมโบไม่มาโพสต์ตอนมันลงวะ เอ๊ะใจเย็นๆนะฮะ คือเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจะเข้าใจฮะทำไมโบเพิ่งมาทำคลิปนะฮะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเรามาเข้าใจกันคร่าวๆก่อนนะฮะว่า Pepe เนี่ยมันคืออะไร Pepe เนี่ยมันเป็นอินเทอร์เน็ตมีมนะครับ มันเป็นเจ้ากบสีเขียวตัวนี้ที่โบคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วหรือเปล่า คือรูปแบบ art ของเขาเนี่ยมันจะมีความหลากหลายนะครับ มันไม่ได้แบบผูกอยู่กับแบบเดียว มันมีมีมที่คนเอาไปทำ derivative มากมาย มีเอาไปวาดนู่นวาดนี่ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมาดูรูปนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า Pepe เนี่ยมันมีหลายลักษณะมากนะครับ แต่ว่า original ของเขาเนี่ยจะเป็นเจ้า Feels Good Man ตัวนี้นะฮะที่อยู่ใน comic Boys Club เป็นตัวการ์ตูนตลกๆมีมๆนะฮะ ซึ่งเจ้าของ art เนี่ยจะเป็นคุณแมตต์ฟิรีนั่นเองนะครับ เนี่ยคือหนึ่งในความเสี่ยงที่มันแตกต่างจาก Doge นะฮะ Doge เนี่ยมันเป็นหมาตัวหนึ่งที่มีเจ้าของเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีการลงรูปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีคนแคปรูปไปทำเป็นเหรียญอ่ะสำหรับ Pepe เนี่ยมันเป็นงาน art เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีคนกังวลว่าเออถ้าเกิดไอ้เจ้าของ art มันมาเคลมล่ะมันอะไรเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มี FUD ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ แต่ตอนนี้โบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวโบอยากจะให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่านี่คือหนึ่งในความเสี่ยงที่จะต้องแบกรับนั่นเองนะครับ ซึ่ง Original Format ของตัว Pepe เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราลองไป search ในเน็ตเนี่ยแล้วพิมพ์ว่า Feels Good Man เนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลย มันจะไม่ค่อยมี derivative เท่าไหร่นะครับ และเจ้า Pepe เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน Iconic Meme ที่ดังในโซเชียลมีเดียออนไลน์สมัยก่อนแบบ gen เก่าพวก MySpace โฟร์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆคนที่เป็นคนไทยอาจจะไม่เคยเล่น ซึ่งโบเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเคยเล่นแล้วมาเคลม แต่ว่าโบเองก็เห็นเจ้า Pepe แล้วแล้วรู้สึกว่าเออ culture ของเจ้ามีมตัวนี้มันก็ตลกดีนั่นเองนะครับ ซึ่ง Pepe เองเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในมีมที่ถูกเอาไปแสดงในการประท้วงสิทธิเสรีภาพของฮ่องกงอะไรอย่างนี้เหมือนกัน โบเองก็พยายามปะติดปะต่อ ในหัวว่ามันก็ตรงกับ narrative ฮ่องกงของการที่ฮ่องกงเนี่ยอยู่ๆก็เปิดรับคริปโตมากขึ้นอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะดันราคามันขึ้นไปได้อีกนั่นเองนะครับ คือมันก็มีเรื่องให้โบเลอะเทอะได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยโบจะซื้อเหรียญ Pepe ผ่าน Exchange โอ เค เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะสาเหตุที่โบเนี่ยใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ และอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทดลองใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเพราะว่ามันมีฟังก์ชันหนึ่งที่โบชอบมาก แล้วก็คิดว่าเหมาะกับมือใหม่หลายๆคนมากๆนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยโอนเหรียญคริปโตผิดประเภทเข้า Exchange ไปเนี่ยบาง Exchange เนี่ยเขาจะบังคับให้คุณเนี่ยต้องยืนยันตัวตนมากมาย ต้องจ่ายค่าถอนหลักพันบาท หรือบางเจ้าเนี่ยต้องติดต่อส่งอีเมลคุยกันเป็นวันเลยนะครับสำหรับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมัน newbie friendly มากๆ ก็คือถ้าเกิดคุณโอนเหรียญผิดเข้าไปเนี่ยนี่โบลองโอนผิดให้เพื่อนๆดูนะแล้วอยู่ๆเหรียญมันเข้าไปแล้วอะแล้วจะทำยังไงอ๋อของ โอ เค เอ็กซ์ สบายๆเลยเพื่อนๆสามารถกดถอนออกมาได้เลยแบบถอนแบบสบายๆไม่ต้องไปติดต่ออะไรเลยนะฮะแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆสามารถจงใจโอนผิดเข้าไปได้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีนะฮะอันนี้คือในเคสที่มันเป็น accident นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ย exchange โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน exchange ที่ติดอันดับท็อปในตลาดคริปโตเลยและยังไม่เห็นว่ามันมี FUD อะไรเหมือนกับฝั่ง Binance อะไรเลยนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่อง Binance ไงและมันยังมีเรื่องที่น่าสงสัยและน่าจับตามองอีกนะฮะเพราะว่าเหรียญ โอ เค บี นะฮะเหรียญของ exchange โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเหรียญคริปโตเลยที่ตั้งแต่ตลาดหมีมาเนี่ยราคามันดันพุ่งสวนตลาดเออซึ่งโบเองมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะฮะและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะอยู่บน Exchange และอยากจะไปใช้งาน on chain เนี่ย โอ เค เอ็กซ์ เขาก็มีปุ่ม wallet ตรงมุมซ้ายบนให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่น on chain ผ่าน Exchange เขาได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถสร้าง wallet เชื่อม wallet อะไรใหม่ได้หมดเลย อ่ะ สบายๆ โอเค อ่ะ โบหยุดขายของแล้ว ถ้าใครยังไม่มี Account Exchange ของ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถไปสมัครได้เลยข้างใต้ลิงก์นี้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยโบก็ไม่ค่อยกล้าแนะนำนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้โบเปิดรูปที่ฮ่องกงให้เพื่อนๆดูนะจำได้หรือเปล่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยที่ฮ่องกงมันเคยประท้วงเยอะๆเนี่ยเนี่ยมันก็มีรูป Pepe เป็นการแบบป่าวประกาศหาอิสรภาพออกมาเหมือนกันนะฮะ ซึ่งส่วนตัวโบคิดว่าถ้าอยู่ดีๆฮ่องกงเนี่ยมัน FOMO คริปโตขึ้นมาเนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหรียญมีมอาจจะแบบไปได้ไกลได้เหมือนกันนะฮะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย Pepe มันก็ยังมี merchandise พวกนี้อยู่ทั่วโลก ซึ่งมันก็เพิ่ม exposure ให้กับตัวเหรียญเข้าไปอีก ถึงแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวกันก็เถอะแต่ว่าตัวละครมันก็ใช่ไง มันคือตัวเดียวกัน อันนี้คือโบแค่เปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะสำหรับคนที่แบบไม่เคยเห็นหรืออยากรู้ว่า culture มีมตัวนี้มันกระจายไปถึงขั้นไหนเนี่ยโบอยากจะบอกว่าโบมีอีกกระเป๋าสีฟ้าแค่นี้ของมันด้วยนะ <laughs> โอเค ซึ่งเหรียญ Pepe เนี่ยมันก็ถูก list บน Binance ไปแล้ว แปลว่า exposure ของมันเนี่ยในการเข้าถึงเมาเมาแบบพวกเราเนี่ยมันก็เข้าถึงได้ง่าย แล้วมันก็อยู่บน exchange อันดับหนึ่งของโลกแล้วโบรู้สึกว่ามันก็ขาดแค่ถูก list บน exchange ของเกาหลีหรือฝั่งอเมริกาแค่นั้นเองนะฮะ งั้นหลายๆคนอาจจะงงว่าเออ Pepe มันก็ list มาสักพักแล้ว ตอนราคาลงทำไมโบถึงไม่พูดถึงล่ะ ซึ่งโบต้อง disclaim เพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะว่าเหรียญ Pepe ที่โบซื้อนี้เงิน หนึ่งแสน บาทที่โบเอามาซื้อเหรียญ Pepe เนี่ยมันเป็นกำไรจากการที่โบซื้อเหรียญ Pepe เมื่อ สอง เดือนที่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วโบก็ขายไปแล้วนะครับขายไปเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้โบก็ถือไว้จำนวนนึงและก็กำลังจะกลับเข้าไปซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับโบก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนว่ามันเป็นเงินที่โบเสียได้จริงๆนะฮะถ้าเกิดคุณเสียไม่ได้แล้วคุณไปยืมตังค์ใครมาแล้วมาซื้อพวกนี้ซึ่งโบเนี่ยไม่แนะนำมากๆนะฮะมันอันตรายมากนะครับมันมีโอกาสที่จะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบอีก แปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณทนได้หรือเปล่านะฮะถึงแม้ว่าโบจะพูดตอนต้นคลิปมาให้มันดูสวยหรูมากมายเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวเนี่ยแต่ความเสี่ยงของมันก็มีเสมอเหมือนกับหุ้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเซ็ตร้อยจะมีการรับรองโดยกลตมีการตรวจสอบบัญชีโดย Big โฟร์ เนี่ยมันก็ยังพังได้เพราะฉะนั้นเหรียญคริปโตมันจะไม่มีโอกาสพังได้ไง <laughs> มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเนี่ยก็ถือว่าซื้อหวยไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคเราไม่ยืดเยื้อแล้วเรามาซื้อเลยดีกว่าซึ่งส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วโบก็อยากจะรอให้มันลงกว่านี้อีกนั่นแหละแต่เพื่อคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะฮะเราก็จะ Market Buy ไปซะเลยนะฮะเนี่ย สามพัน ดอลกดโป้ง โป้งโอเคจบตอนนี้เราก็เป็น billionaire แล้วนะฮะเราเป็นวัยรุ่นพันล้านนะฮะพันล้าน Pepe นะฮะมีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน Pepe นะครับซึ่งเหรียญ Pepe เนี่ยโบจะไม่ขายก่อนนะโบกะจะเก็บไว้สักปีสองปีเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอน bull run เป็นยังไงเดี๋ยวโบอาจจะทำคลิปออกมาพูดให้เพื่อนๆชมนะครับแต่ถ้าเกิดมูลค่าแต่ถ้าเกิดมูลค่ามันทะลุฟ้าก็นะคงจะนั่งเขินนะแต่ส่วนตัวเองโบคิดว่ามันคงไม่ขึ้นไปสามร้อยเท่าแบบเจ้าเหรียญ Dogecoin หรอกมันเวอร์ไปนะฮะมันจะขึ้นไปได้ไงคือแบบว่ามันเวอร์อะ คือแบบว่ามันจะขึ้นไปถึงสามร้อยเท่าได้ไงโบว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้สุดๆโบคิดว่ามันน่าจะขึ้นสักยี่สิบเท่าสามสิบเท่าเออถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสอยู่แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปสามร้อยเท่าเนี่ยโบบอกเลยว่ามันแบบ <laughs> โบไม่รู้สิมันก็เป็นไปได้มั้งถ้าเกิดว่าพระเจ้าอยากจะให้เรารวยนะครับโอเคงั้นจบแล้วนะครับสำหรับคลิปดอยเหรียญคริปโตตัวนี้ของโบนะฮะเดี๋ยวอีก สองสาม เดือนเรามารอดูกันว่ามันจะลงไปขนาดไหนหรืออีกหนึ่งปีสองปีเนี่ยเรามารอดูกันว่ามันจะขึ้นไปขนาดไหนนะครับในมุมมองส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าไงกันบ้างลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเล็งตัวไหนไว้บ้างคิดว่ามันคือช่วงเก็บของหรืออยากจะรอให้มันหล่นลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์บอกกันหน่อยอยากรู้มุมมองทุกคนนะครับสวัสดีครับ